สวัสดีครับ วันนี้ทาง Thaiware จะมารีวิวเกมปลูกผักที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Harvest Moon ให้ได้ชมกัน เจ้าเกมนี้มีชื่อเกมว่า Stardew Valley หลายคนคงรู้จักเกมนี้กันไม่น้อย เพราะเกมนี้เป็นเกมที่วางจำหน่ายอยู่บน Steam และมีคนสนใจเป็นจำนวนมากตั้งแต่ยังสร้างเกมนี้ไม่เสร็จ โดยเกมนี้ถูกสร้างด้วยคนคนเดียวคนนั้นมีชื่อว่านายอีริกบารอน ซึ่งทั้งกราฟิกและระบบเกมต่างๆ รวมถึงเพลงประกอบ เขาได้ลงมือสร้างด้วยตัวเองเป็นระยะเวลากว่า 4 ปีเลยทีเดียว ส่วนตัวเกมและระบบการเล่นจะน่าสนใจแค่ไหน เรามาชมกันไปพร้อมๆกันได้เลย ภายในเกมเราก็จะสวมบทบาทเป็นตัวละครเอกที่มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฟาร์มที่คุณปู่ของเราทิ้งไว้ให้ โดยระบบการเล่นหลักๆ ก็จะคล้ายๆกับเกม Harvest Moon ตื่นเช้ามาเราก็จะอยู่ภายในบ้าน หลังจากนั้นก็ออกไปเคลียร์ฟาร์ม ทำส่วนต่างๆภายในฟาร์ม ถางหญ้า ทุบหิน ตัดต้นไม้ เพื่อที่จะทำพื้นที่ปลูกพืชผักผลไม้ เคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อย ก็ขุดดินทำแปลงผัก หว่านเมล็ด แล้วก็รดน้ำต้นไม้ได้เลย เมื่อเราทำฟาร์มเสร็จแล้ว ก็ได้เวลาเดินสำรวจส่วนต่างๆภายในเมือง อาจจะเจอของป่าอย่างเช่นดอกไม้ ผลไม้ พืชที่ขึ้นตามพื้นต่างๆ สามารถเก็บไปขายได้ราคาดีเลยล่ะ บางอย่างสามารถนำไปให้ของขวัญเพื่อนบ้านเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์ได้อีกด้วย หากเราชอบใครสักคนก็สามารถเข้าไปจีบได้ โดยเข้าไปคุยหาของที่เขาชอบมาให้ เราสามารถให้ได้สัปดาห์ละ2ครั้ง ไม่ว่าเราจะเล่นเป็นเพศหญิงหรือชาย เราก็สามารถจีบได้ทั้ง2เพศเลยล่ะ หลังจากทำทุกอย่างเสร็จแล้ว บางวันเราอาจจะหาเวลาไปลงเหมือง ขุดดินขุดแร่ หรืออัญมณีมาขาย พร้อมกับนำมาหลอมเพื่ออัปเกรดอาวุธ และคราฟของดีๆได้ ในการลงเหมืองสำหรับเกมนี้จะมี monster อยู่ด้านล่างเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว หากไม่เตรียมของกินลงไปสำหรับเพิ่มพลังหรือเพิ่มเลือด ก็อาจจะตายได้ง่ายๆเลย เพราะงั้นอย่าลืมพกของกินหรือยาลงไปด้วยนะ ปลูกผักทำฟาร์ม ขุดดินมาเหนื่อยๆ ก็ลองมาตกปลาตามแหล่งน้ำต่างๆกันดูบ้าง ไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำแม่น้ำหรือทะเลก็สามารถตกได้ทุกที่ พอเริ่มเกมมาเราจะได้รับเบ็ดจากเพื่อนบ้านที่อยู่ริมทะเล เวลาตกปลาจะมีเกจขึ้นมาให้เรากดเมาส์คลิกขวาค้างไว้ แล้วก็ปล่อยไปตามแรง รอสักพักจะมีเครื่องหมายตกใจ เราก็คลิกซ้ายเพื่อดึงเบ็ด จากนั้นจะมีเกจแสดง พยายามคลิกให้แถบสีอยู่ตรงกลาง เพื่อไม่ให้ปลาหลุดไปนั่นเอง เกม Stardew มีระบบ skill และการ craft ของให้เราเลือกใช้งานด้วยล่ะ สามารถ craft ของใช้ต่างๆ ภายในฟาร์มได้มากมายเลยทีเดียว ของแต่ละอย่างเราสามารถ craft ได้เมื่อ skill ของเรามีเลเวลที่สูงขึ้น และยังมีความสามารถพิเศษของตัวละครในด้านต่างๆ สามารถเลือกอัพได้เมื่อ skill แต่ละด้านถึงกำหนด ซึ่งมีประโยชน์มากๆเลย พอตกมืดค่ำได้เวลากลับฟาร์ม บางวันเราอาจจะมีแรงเหลืออยู่บ้าง ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ใช้เวลาตอนกลางคืนก่อนจะเข้านอนมาเคลียร์พื้นที่ในฟาร์มก็ได้ เพราะว่าฟาร์มเรามีขนาดและพื้นที่กว้างมากๆ ค่อยๆตัดต้นไม้ถางหญ้าทีละนิดทีละหน่อย ช่วยให้เราเคลียร์ฟาร์มได้ไวขึ้นมาก พร้อมกับประหยัดเวลาไปได้อีกเยอะเลยทีเดียว ภายในเกมยังมีสถานที่ต่างๆให้ปลดล็อกและค้นหาอีกมากมาย รวมถึงยังมีเนื้อหาที่ซ่อนเร้น กับภารกิจลับต่างๆ ช่วยให้ตื่นเต้นมากๆ พร้อมทั้ง Sound Effect ของเกมนี้ยังออกแนวหลอนนิดๆ ไม่รู้ว่าผู้พัฒนาจงใจหรือเปล่า แต่สำหรับฟีเจอร์พิเศษและส่วนเสริมต่างๆ จะมีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆ เราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดการอัปเดตได้ที่หน้า Steam ของเกม Stardew Valley ได้เลย สำหรับเกม Stardew Valley ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว สมกับที่รอคอย สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเกมแนวปลูกผักอย่าง Harvest Moon ทั้งเนื้อเรื่องและระบบการเล่นที่น่าสนใจ พร้อมส่วนเสริมอีกมากมาย กราฟิกที่ทำออกมาอาจจะไม่สวยงามอย่างเกมอื่นๆ แต่ความสนุกและความเพลิดเพลินก็ทำให้ลืมเวลาไปได้เลยทีเดียว หากใครสนใจก็สามารถซื้อเกม Stardew Valley ผ่านทาง Steam ได้เลย สำหรับวันนี้Thaiwareขอตัวลาไปทำฟาร์มก่อน แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ